คราสซูล่า โอวาต้า กอลลัม ไม้ในตระกูลกุหลาบหิน มีใบเป็นรูปแตร เป็นแท่งยาวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นกลวย ลักษณะเป็นกลวยเนาะ ปากเป็นรูปแตร ที่นี่นะคะ ในออสเตรเลียจะเรียกรวมๆกันเป็นไม้มงคลก็คือ Money Plant หรือ Good Luck Plant หรือ Jade Plant Jade Plant ถ้าแปลตามตรงก็คือหยกนำโชค แต่ว่าคนส่วนมากก็จะเรียก Money Plant เป็นไม้มงคล หรือต้นใบเงิน แต่ว่ามีหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์นี้เขาก็จะเด่นตรง มีใบเป็นรูปแตร แล้วก็ปากใบก็จะเป็นสีแดงอมส้ม ยิ่งได้รับแดด ยิ่งกัดสีสวยนะคะ แล้วก็ใบก็จะแตกเป็นกระจุกที่ปลายกิ่งแบบนี้ค่ะ ปลูกขยายพันธุ์โดยการปักชำใบแล้วก็ปักชำกิ่งง่ายๆเลย น้ำก็ให้เพียงอาทิตย์ละครั้ง ถ้าอยู่บ้านเราปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยคอกได้นะคะ ปุ๋ยบำรุงใบ สายพันธุ์นี้ยังไม่เคยเห็นเขาออกดอกที่ไหนเลยนะคะ แม้กระทั่งต้นใหญ่ๆ ถ้าเห็นมีเขาออกดอกเดี๋ยว Lunee ก็จะทำคลิปอัปเดตให้ได้ชมนะคะ ต้นนี้ปลูกมาเข้าปีที่3แล้วค่ะ จากกิ่งเล็กๆ กิ่งเล็กๆ ประมาณนี้ค่ะ นิดเดียว เป็นไม้ที่โตช้าแต่ว่าปลูกและดูแลง่ายสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มีข้อคิดเห็นซักถามก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ